เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินบรรยากาศดีพื้นที่กว้างๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับพื้นที่กว้างขวางมากๆเลย ติดถนนลาดยางด้วยเดินทางสะดวกมีบ้านมีโกดังให้พร้อมครับบนเนื้อที่หนึ่งไร่สองงาน สามตารางวาแปลงนี้ มีโกดังครับเอาไว้ปรับปรุงรีโนเวทอยู่อาศัยกันได้พื้นที่เยอะทำประโยชน์ได้เยอะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ด้านหน้าเป็นถนนลาดยางในหมู่บ้านในชุมชนเดินทางสะดวกรถสวนกันได้สบายมีไฟถนนให้ด้วยครับกลางคืนก็ไม่มืดไม่เปลี่ยว หรือจะเปิดเป็นร้านค้าร้านขายของก็ได้ ทำธุรกิจก็เหมาะครับโกดัง ทำบ้านเช่าก็ได้สบายเลยอยู่ในแหล่งชุมชนครับผู้คนสัญจรผ่านไปมาจะอยู่อาศัยก็เหมาะเดินทางสะดวก พื้นที่เยอะครับไม่แออัดไม่วุ่นวายเป็นส่วนตัว แปลงนี้อยู่ บ้านหนองก่านครับตำบลหัวเรือ จังหวัดอุดรขออภัยครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับจังหวัดอุบลราชธานี กับราคาสามล้านสองแสนบาทครับสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ